สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทั้ง 16 คนที่อยู่ในบ้าน The Comedian ตอนนี้นะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทั้ง 16 คนนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำบนเวทีให้ดีที่สุด เพราะว่ามีคนทั้งประเทศคอยดูพวกคุณอยู่นะครับ ก็ให้ดูแลสุขภาพนะครับ ให้สุขภาพดีๆ แข็งแรง นอนพักผ่อนกันเยอะๆกินอาหารก็อย่ากินเยอะแบบพี่หนึ่งก็ระวังตัวอ้วนไปหน่อย ก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญด้วยนะครับ ก็สำหรับการแห่นะครับ พยายามแห่ให้น้อยลงนิดนึงเนาะก็เก็บไว้ให้ผมได้แห่ต่อในปีหน้าบ้างนะเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมจะไปเชียร์คนอยู่ พวกคุณทำให้ดีที่สุดทำให้ฮาที่สุดแล้ว1 ล้านเดี๋ยวเอามาแบ่งกัน ก็ฝากแฟนคลับรายการ The Comedian ด้วยทุกคนเลย ก็ช่วยโหวตกันนะครับ ชอบใครก็โหวตให้คนนั้น โอเค วันนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้แหละครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าใช้แห่เยอะนะ อย่านะ อย่านะ อย่า อย่า อย่าแห่ไปแล้ว